บีบหัวใจพ่อแม่ดาเรียร่วมงานศพอ๋อม อรรคพันธ์ร้องไห้เคาะโลงบอกลูกเขย ทำเอาคนที่อยู่ในเหตุการณ์ถึงกับน้ำตาซึมตามเลยทีเดียว เมื่อพ่อแม่ของดาเรียเชฟรุกภรรยาของอ๋อม อรรคพันธ์เดินทางมาร่วมงานศพคนรักของลูกสาวในคืนที่ 5 ที่วัดธาตุทองพระอารามหลวง หลังจากที่พ่อและแม่ของดาเรียขึ้นมายังศาลา คุณแม่ของดาเรียถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่นั่งร้องไห้อยู่สักพัก ก่อนที่จะเดินไปถ่ายรูปที่บริเวณรูปหน้าศพของอ๋อม และหลังจากนั้นดาเรียก็พาคุณแม่ไปเคาะโลงคุยกับอ๋อมว่าได้เดินทางมาร่วมงานแล้ว ซึ่งคุณแม่ของดาเรียก็ร้องไห้ไม่หยุดทำเอาคนที่ได้เห็นภาพนั้นถึงกับเศร้าสะเทือนใจไม่น้อย อรรคพันธ์ นมาศเกิดเมื่อวันที่ 28 มกราคม พ.ศ. 2528 ที่เขตวัฒนากรุงเทพมหานคร เป็นบุตรของสุพงษ์ นมาศกับอมรสนอมนมาศเป็นบุตรคนโตจากพี่น้องจำนวน2 คน สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนดาราคา ระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหง และระดับปริญญาตรีที่คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพสาขาโฆษณา อรรคพันธ์เริ่มอาชีพในการวงการบันเทิงด้วยการถ่ายโฆษณา มิวสิกวิดีโอ จากนั้นได้แสดงละครเรื่องแรกในบทสมทบในเรื่อง รักซ่อนแค้นทางช่อง 3 และรับบทตัวรองและบทร้าย จากนั้นได้รับบทเด่นเรื่องแรกเรื่อง พระจันทร์ลายพยัคฆ์ทางช่อง 7 จนได้รับรางวัล โทรทัศน์ทองคำสาขานักแสดงสมทบชายดีเด่นต่อมารับบทพระเอกครั้งแรกในเรื่อง สาวใช้ไฮเทคของดาราวิดีโอโดยแสดงคู่กับจุ๋ยวรัทยา นินคูหาและเริ่มเป็นที่รู้จักจากบทหลวงอัครเทพวรากรในละครทวิภพ ต่อมาในปีพ.ศ. 2560 ได้ร่วมแสดงในซีรีส์ภารกิจรักเรื่องราชนาวีที่รัก รับบทเป็นเรือเอกจิรวัฒน์สุขปลั่งสำหรับละครเรื่องสุดท้ายในชีวิตของเขาก่อนที่จะเสียชีวิตคือละครเรื่องสัจจะในชุมโจรเสือสั่งฟ้า3 อรรคพันธ์ได้จดทะเบียนสมรสกับดาเรียเชฟรุกชาวโปแลนด์พร้อมกับวางแผนจะจัดงานมงคลสมรสในวันที่ 26 มีนาคม พ.ศ. 2568 ที่ประเทศไทย นอกจากนี้ยังวางแผนจะจัดงานมงคลสมรสที่ประเทศโปแลนด์อีกด้วย ในปีพ.ศ. 2565 อรรคพันธ์เริ่มมีอาการป่วยก่อนตรวจพบว่าเป็นมะเร็งบริเวณกล้ามเนื้อหัวใจ โดยเข้ารับการผ่าตัดเมื่อเดือนมกราคม พ.ศ. 2566 และเข้ารับการรักษาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะก่อนจะเสียชีวิตลงอย่างสงบเมื่อวันที่ 21 กันยายน พ.ศ. 2567 เวลาประมาณ 21:54 น.ที่โรงพยาบาลคามิลเลียนประกอบพิธีสวดอภิธรรมที่วัดธาตุทอง พระอารามหลวงและประกอบพิธีฌาปนกิจเมื่อวันที่ 28 กันยายน